นอนไม่หลับ ช่องคลอดมีปัญหา ผิวแย่ สาม เรื่องที่ต้องจัดการเร่งด่วนในวัย สี่สิบ อัพ ก่อนจะเป็นหนักกว่านี้ ที่ฮอร์โมนเพศของเราอะค่ะ มันลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ฮอร์โมนเมลาโทนินของคุณจะลดลงด้วย หลับยาก หลับไม่สนิท ตื่นแล้วนอนหลับต่อไม่ได้ของคุณจะมา ปัญหาช่องคลอดแห้ง ร้อน แสบ คัน มันจะเกิดการเสียดสีกันง่าย แล้วมันเกิดการอักเสบได้ง่าย น้ำหล่อลื่นก็มีน้อย ผิวบางจนถึงอักเสบเพราะอะไร เอสโตรเจนค่ะ มันเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิว รวมถึงบริเวณช่องคลอดด้วย แล้วก็ในช่องคลอดอะค่ะ มันจะมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ เมื่อมันไม่มีความชุ่มชื้น มันจะตายไป แล้วมันก็เกิดการรักษาสมดุลภายในช่องคลอดได้น้อยลง การอักเสบก็จะเกิดง่ายขึ้นค่ะ ผิวจะแห้ง ผิวจะเหี่ยว บางคนนี่แห้งรู้สึกเหมือนมีแมลงมาไต่ รู้สึกเหมือนไฟช็อต อาการเหล่านี้ค่ะ มันจะหายไปได้ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมน การปรับสมดุลฮอร์โมนที่ดีมันไม่ใช่การเติมฮอร์โมน ได้ผลก็จริง แต่พ่วงมากับการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ มะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก ดังนั้นเรามีสารสกัดจากธรรมชาติที่เรียกว่าการันตีแล้วว่ามันปลอดภัย เพราะมีการใช้มายาวนานมากกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ก็คือสารสกัดตังกุยเกาหลี ตัวนี้ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เป็นรางวัลที่เสมือนกับเป็นโนเบลของเกาหลีเลย เพราะมีแค่ฮุนได ซัมซุง แอล จี เท่านั้นที่ได้รับ มาใส่ในผลิตภัณฑ์ตัว Estella Pro ช่วยปรับสมดุลในร่างกายที่สำคัญค่ะ ยังมีเรื่องของโปรไบโอติก Bacillus coagulans นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลในช่องคลอด เลยทำให้ปัญหาสามปัญหาหลักเนี้ยค่ะ ของผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพ จัดการได้แม้คุณยังไม่ต้องถึงวัยทองด้วยซ้ำค่ะ